ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโคกหนองนาสภ.โนนศิลานะครับยินดีต้อนรับนักร้องขวัญใจมหาชนครับน้องนุ๊ก
สวัสดีครับ ครับ
ธนดลนะครับ
ครับผม
ที่มาชมวันนี้นะครับเดี๋ยวพาน้องนุ๊กเดินชมนะครับ
ครับ
โอเคครับ ครับเชิญครับ
โอ้
โคกหนองนานะครับเป็นศาสตร์พระราชาและการที่ข้าเราเศรษฐกิจพอเพียง
อันเล่ากันนะครับ ครับผม
หลักการคือเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำครับเชิญครับจากพื้นที่ไม่มีอะไรตอนนี้มันมีอะไรแล้วสิ่งที่มีคือธรรมชาติ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ
หลายปีหลายปี
สิบปีสิบปีแต่ก่อน ตรงนี้จะเป็นจะเป็นป่าอย่างเดียวเลย
อาหารที่ได้นี่พ่อสมจิตเอามาให้ลุง
โอ
ทำบุญทำบุญขอให้เจริญเจริญขอให้รวยขอให้รวยขอให้เจริญรุ่งเรืองครับนี่คือป่า
้ ครับผมป่าป่า
ป่าธรรมชาติป่ากินพืชเนี่ยครับอันนี้คือมีต่อไปที่สะพานลอยเลยครับเดี๋ยวเดินเดินตามหลังลุงมา
ป่าธรรมชาติเลยเหรอครับเตรียมเตรียมแค่นี้ โอ้ ครับ มีสะพานลอยด้วย
สะพานลอยฟ้าสะพานลอยฟ้านะครับสร้างจากใจและความรักความศรัทธาที่ผู้กำกับและคณะได้จัดทำขึ้นโคกหนองนานอกจากเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาติแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อันนี้คือสร้างสร้างสร้างกันเองเลยใช่ไหมครับ
สร้างกับมือเองสร้างกันเองสร้างกันเองครับ
สร้างกันเองเลย ปลาเยอะมากครับทุกคน
มาเยอะครับ
พี่พี่เอฟ
เอาลงลง
ซีของน้องนุกมาหลายคณะอยู่เนาะ
ต่อหน้าเลยนะครับ ดูปลา
เอามาเหรอ
ครับมาหลายคณะแล้วครับหลายคณะน้องนุกนะครับ สะพานลอยฟ้านะครับเราต่อเลยนะครับเป็นสะพานบุญนะครับนี่คือสะพานบุญนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อ ต้อนรับผู้มีบุญนะครับที่มา
โอ
ชม้โคกหนองนานะครับขอให้เจริญเจริญนะครับเอานั่งก่อนนั่งก่อน
สาธุ นั่งก็ดอกกันสิได้มีบุญ สิได้มีบุญสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมนะครับนุกได้เห็นแล้วได้ได้เห็นแล้วตั้งแต่พ่อมาแล้วพ่อก็ถ่ายถ่ายให้ถ่ายให้ดูให้เห็นแล้วทีนี้นุกก็ได้มาเห็นกับตาแล้ววันนี้ก็ธรรมชาติล้วนๆจริงๆย้อนกลับไปสิบปีที่นุกเคยพูดว่า
โอเค ด้วย
นุกเคยมาอยู่ตรงนี้ในทุกๆปีนุกจะมางานวันตำรวจ
วันตำรวจ
เนี่ยจะมางานวันตำรวจแล้วก็ไม่ว่าจะมาเตะบอลเตะอะไรด้วยนุกก็จะมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นป่าอย่างเดียวเลยนะ
หลายสิบปี
แล้วมาวันนี้คือโอ้โหตะลึงมาก
ครับ
เป็นธรรมชาติจริงๆใช่ไหมครับ
ครับพอเพียงครับพออยู่พอกิน
ใช่มีปลาธรรมชาติมีกล้วยมีต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็มีสะพานสวยๆให้กับทุกคน
เชิญชวนพี่ๆเชิญชวนพี่ๆ
ได้มาเดินมาเดินดูด้วย สำหรับอ่า พี่พี เอฟ ซี นุ๊ก ธนดลนะครับผมหรือว่า พี่พี เอฟ ซี บ้านสิงห์ทุกคนถ้า ผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับ
สองกิโลจากมิตรภาพเข้ามาสองกิโล
แวะเข้ามาได้ จาก มิตรภาพไฟแดงไฟแดงโนนศิลา ขี่ตรงเข้ามา
ครับผม
ประมาณสองกิโลนะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้เข้ามาให้อาหารปลาได้
ศูนย์เรียนรู้
มาเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้
มาดู ครับเดี๋ยวเราไปที่คอแคนคำครับ
โอเคครับ เนี่ยครับ
ครับ
เสียงแคนเนี่ยคือไม่ว่าพี่น้องบ้านเราจะไปทำงานอยู่ในต่างแดน
ครับผม ครับ
ทำงานอยู่ในกรุงเทพถ้าได้ยินเสียงแคนเนี่ยรับรองได้เลยว่ามีความสุข
ครับ
คิดถึงบ้านแน่นอน
คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านเกิดนะครับเป็นของขวัญมอบให้น้องนุกธนดลนะครับที่มาเยี่ยมนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ถ้าได้ยินเสียงแคนเนี่ยมือต้องขึ้น ลายล่ำ สังวาส <laughs>
โอเคครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับ
เอ๊ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ดังนะครับขอให้ดังทะลุฟ้านะครับ เดี๋ยวพาน้องนุกชมอุโมงค์ทองคำครับวันนี้ฉบับย่อนะครับถ้าไปฉบับเต็มไปนู่นนะครับโคกหนองนาไปดูบ่อกุ้งบ่อปลา
ยังมีเง่าไปอีก
เงินยาวยาวยาวอันนี้คืออุโมงค์ทองคำนะครับนี่คืออุโมงค์ทองคำพืชทุกอย่างที่ปลูกนะครับจนจะเป็นสมุนไพรนะครับมันจะมีมะระนะครับ
อุโมงค์ทองคำ
ผู้กับผมไป
ที่ถั่วนะครับถั่วถั่วครับนอกจากกินเป็นผักแล้วนะครับยังเป็นสมุนไพรนะครับตรงนี้นะครับครับ
ถั่วถั่ว ครับ คาดว่าน่าจะ
ครับ
อีกไม่ถึงสามเดือนน่าจะเขียวเต็มแน่นอนนุกว่า
ครับ ได้ได้ได้
เอาตรงนี้ก็มี
ถั่วอันนี้ก็มีเอ้า
เอ้าโอ้
นี่
มองมุม
นี่แดงได้เลย
อุโมงค์ทองคำเขาเรียกอุโมงค์ทองคำ
ไกลนะครับอันนี้เดี๋ยวทางออกนี่คือทางออกอุโมงค์ทองคำนะครับหลายอย่างนะครับ
ครับ เรียนเชิญเรียนเชิญพี่ เอฟ ซี นะครับผม
ครับผมยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะครับ
คือสวยงามมากแล้วก็
ครับผม
มันเป็นการผ่อนคลายอีกหนึ่งอย่างที่เราได้มาเห็นบรรยากาศ
ครับ
บรรยากาศอ่ามันมันเหมือนกับยกท้องไร่ท้องนาเป็นสิบสิบไร่มาไว้มาไว้ที่ที่เดียวนะ
มา
เราเดินเข้ามาเราเห็นปลาเห็นกุ้ง เห็นกุ้งหอยปูปลาเห็นต้นไม้เห็น
เป็นหอย มีหมดครับมีหอย ครับ
พืชผัก
โอ้พืชผักที่
เยอะแยะหลายชนิด
เยอะเยอะมากเยอะมากครับ
มีหน่อไม้ด้วยหน่อไม้ด้วย
แล้วกล้วยกล้วยเป็นหวีเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเขี้ยเป็นเขี้ยเลยภาษาบ้านเฮาเป็นเขี้ยเลย
เป็นเครือเครือ เป็นเครือครับเยอะแยะครับ
มันสมบูรณ์เนี่ย
อ่า
แจกนะครับแบ่งปันฟรีนะครับไม่มีขายนะครับ
เดี๋ยว เอฟซีผมมาห้าร้อยกว่าคนเนี่ย
ครับ เออสบาย
เอาหมดเลยนะเนี่ย
ได้ได้แจกฟรี
ได้ผู้ผู้ ท่านลุงลูกกาบอกว่าผู้ใดมาสบตอนกล้วยอ่าสุกข้าเคี้ยนี่
ไม่ขายครับ ชอบ มันสุกคาเคีย
ครับ
ตัดให้เลย
ให้เลยตัดเลยครับ เอฟ ซี น้องนกมา
บ่
อ่า
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคาดว่าจะไม่ถึง
อ่า
ไม่ถึงไม่ถึงสองเดือน
อ่า
ครับผมโอเคโอเค
รวมพลกันมาสักห้าร้อยกว่าคนนะ
ได้ได้ได้โอเคโอเค
มาที่
อ่า
ที่
มา
โคกหนอง
นี่โคก
มามา
นา
หนองนา
ที่นี่มาโคก
โมเดลโนนศิลา
สภ. โนนศิลา
สภ.โนนศิลาเลย
นี่
ครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องนุกนะครับ
อืม
โอ้ขอบคุณครับคุณผู้กำกับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ยินดีมากๆเลยที่ได้มาวันนี้ดีใจมากครับ
ครับโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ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 
เวลาสวัสดีครับ